สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Irin_Gems นะคะ วันนี้หนูไอรินมีของดีมาอวดค่ะ เราได้กำไลสวยๆมาทั้งหมด 5 รายการนะคะ ที่เรียกว่าถูกคัดเลือกมารีวิวในวันนี้ดีกว่า 5 ชิ้นสำหรับคนที่รักกำไล เหลืออีก1ชิ้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ ทั้งหมดนี้เลย 5 รายการก็จะมีในส่วนของทับทิมไพลิน ตัวนี้เป็นไคยาไนท์นะคะ เม็ดกลางแล้วก็ประดับด้วยไพลิน ส่วนสีเขียว 2 ชิ้นนี้จะเป็นชนิดของเขียวส่อง แล้วก็มรกตนี่จัดเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่หนูไอรินได้นำกำไลรวบรวมมารีวิว แล้วก็เยอะด้วยนะ ได้ตั้ง 5 อัน และที่สำคัญก็คือมันค่อนข้างจะเป็น premium size นะคะ เห็นไหมคะใหญ่ๆ พวกเนี้ยแต่ละชิ้นมันเป็นงานที่เรียกว่าไม่ได้หาดูได้ตามท้องตลาดหรือร้านขายเครื่องประดับทั่วไป เพราะว่างานพวกนี้ค่ะแต่ละชิ้นเป็นงาน make to order เขาเรียกว่าเจ้าของเดิมอ่ะเขาสั่งผลิตไว้ มันก็จะไม่มีซ้ำกับที่ไหนเลยค่ะ และแต่ละชิ้นต้องบอกว่าพลอย top form มาก ตัวนี้ เป็นกำไลที่ประดับด้วยพลอยทับทิมสยามและทับทิมพม่าผสมกัน พวกนี้เป็นของที่เรียกว่า make to order นะคะ พี่ๆจะสังเกตว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอพลอยที่เป็นสี Pigeon Blood Red แบบนี้มาเป็นล็อตแบบยกขบวน โดยมากเวลาหนูไอรินได้ของเก่ามาค่ะ โอกาสเจอ Pigeon Blood Red หรือสีเลือดนกพิราบมีนะ แต่ว่าไม่เคยเห็นมาเป็นกองทัพแบบนี้ เยอะมาก อีกทั้งนะคะ ตัวกำไลประดับด้วยเพชรที่มี shape พิเศษคือเป็น shape หยดน้ำ มันทำให้ความหรูหราดึงขึ้นมาอีกเป็นกองเลย และที่สำคัญค่ะ คือทั้งเพชรทั้งพลอยเนี่ยสวยกริบเลย เราจะเริ่มมาโฟกัสกันตั้งแต่ในส่วนของทองเลยนะคะ ซึ่งต้องเรียนว่าการตรวจสอบของทองทางโรงงานเราได้ใช้เครื่องมือการตรวจสอบที่มีคุณภาพเป็นมาตรฐานสากล แล้วก็เป็นมาตรฐานของ World Class ด้วย เราใช้เลเซอร์ยิงเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวหนูไอรินจะแจ้งเป็นจุดทศนิยมเลย เปอร์เซ็นต์ทองสำหรับกำไลชิ้นนี้อยู่ที่ 75.01% เพชรทั้งหมดปราศจากเพชรปลอม และเพชรสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็น diamond lab grown นะคะ คุณภาพเพชรสำหรับกำไลชิ้นนี้มีความขาวถึงน้ำ 98 ขาวจัดค่ะ เป็นสีของ colorless เนอะและในส่วนของความสะอาดมีตั้งแต่ VS จนถึง VVS เลย เพชรรวมมีทั้งหมด 63 เม็ด ซึ่งแบ่งเป็น 3 shape ด้วยกันนะคะ ใน shape ที่เป็นหยดน้ำจะเห็นว่ามีเยอะมาก อัดแน่น และไซส์ไม่ธรรมดาค่ะ ไซส์เล็กที่สุดจะอยู่ที่ 6 ตังค์ ช่วงโคนช่วงปลายนี่เลยนะคะ และใหญ่สุดของหยดน้ำไปตรงถึงช่วงใกล้หน้ากำไลเนี่ยค่ะ เม็ดใหญ่สุดอยู่ที่ 12 ตังกว่า ในส่วนของมาคีอีกหนึ่ง shape นะคะ ที่เราจะเห็นกันในกำไลชิ้นนี้จะเป็น shape มาคี เม็ดนี้มีน้ำหนัก 7 ตังค่ะ ในส่วนของเพชรกลมจะมีแค่ช่วงนี้เองช่วงที่ล้อมเพชรมาคีไว้ กลมก็ไซส์อยู่ที่ประมาณ 1 ตังถึง 1 ตังกว่าๆกำไลชิ้นนี้ค่ะ จะเป็นตัวเรือนของ rose gold อยู่ชิ้นล่าง ชิ้นหน้าจะเป็นสีของทองขาว ตัวล็อกบานพับจะเป็นลักษณะของงาน double lock นะคะ มีลิ้นสไลด์ตรงกลางแล้วมี double lock บนล่าง 2 ชั้นเลย ในส่วนของพลอยเป็นพลอยที่เผาเก่าทั้งหมดค่ะ หนูไอรินตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ดูแล้วมีผสมกันทั้ง2 origin ทั้งทับทิมสยามและทับทิมพม่า โดยทับทิมพม่าจะมีปริมาณเยอะกว่านะคะในสยามทั้งหมดตรงนี้ก็มีผสมกันไม่น่าเกินสัก 7-8 เม็ดค่ะ ที่เหลือเป็นทับทิมพม่าล้วนๆเลย เพชรรวมทั้งหมด 63 เม็ดน้ำหนักเพชรอยู่ที่4กะรัต72 สตางค์ค่ะ ในส่วนของทับทิมทั้งหมดนับได้ 32 เม็ดเป็น shape หยดน้ำทั้งหมดเลย น้ำหนักพลอยอยู่ที่ 7.08 กะรัตนะคะ การันตีว่าที่เห็นตรงนี้เป็นพลอยเผาเก่าทั้งหมดเลย มีสยามและพม่าผสมกัน ในส่วนของหน้ากว้างกำไลค่ะนับเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ช่วงบนสุดจนถึงปลายสุดอยู่ที่ 2.0 เซนพอดีเลย และไซส์กำไลชิ้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ สังเกตว่าจะมีการลองลายของตัวกระเป๋าไล่จนมาถึงโค้งวงในกำไลนะคะ เป็นงานขึ้นมือทั้งหมด ด้านหลังก็ลวดลายสวยงาม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของกำไลค่ะจะมีขนาดอยู่ที่ 5.7 เซนคูณด้วย 4.9 เซนซึ่งไซส์ข้อมือประมาณนี้นะคะ หนูไอรินต้องเรียนว่าจะใช้ได้ในช่วงที่มีขนาด 6 นิ้วครึ่งขึ้นไปถึงไม่เกิน 7 นิ้วจะใส่สวย สามารถเพิ่มลดไซส์ข้างหลังตัวท้องกำไลได้ อาจจะใช้เวลาในการทำนานสักนิดนึงประมาณสัก 2-3 วันเนื่องจากว่าท้องกำไลมีลวดลายนะคะที่สวยงามแล้วก็ต้องตัดต่อโดยการที่ทำลวดลายให้มันเนียนกริบเลย ชิ้นนี้ถ้าส่งต่อในราคา 399,999 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้การันตีว่าพลอยจะตรงปกอย่างที่แจ้งทุกประการอีกทั้งนะคะ เราทำใบรับรองพลอยฟรีให้1เล่มการันตีว่าพลอยทุกเม็ดเป็นพลอยสยามและเป็นพลอยพม่าเผาเก่าค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูรายการที่2 ซึ่งเป็นกำไลไพลิน 2 หัวไขว้กัน และตัวนี้จะเป็นงานของต่างประเทศแท้ๆนะคะ เห็นไหมคะลักษณะงานจะเป็นลักษณะเปิดเข้าบิดเข้าบิดออกแบบนี้ จะไม่มีตัวล็อกตายตัวค่ะ จะใช้สปริงยึดในช่วงนี้ งานจะเป็นงานพวก setting จากอิตาลี ประดับด้วยไพลินจากบ่อซีลอนประเทศศรีลังกา สีของเขาก็จะเป็นในเม็ดสีที่ออกสีน้ำเงินที่มีความเป็นประกายเยอะมากนะคะ มาดูในเรื่องของพลอยก่อนว่าพลอยทั้ง2เม็ดเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะสำหรับทั้ง2เม็ดนะคะ ส่วนตัวหนูไอรินมองว่าสวยงามเลยแหละ มันเป็นไพลินจากบ่อซีลอน ซึ่งการกระจายแสงถือว่าดีนะคะ มีความระยิบระยับน่ามอง การตัดเหลี่ยมก็ค่อนข้างที่จะสวยเลย อีกทั้งนะคะตัวเรือนในช่วงของหัวกำไลเนี่ยที่เป็น2หัวไขว้กันแบบนี้ เขาจะใช้เพชรเม็ดกลมล้อม2ชั้นเบิ้ลทำให้ดูหน้ามันใหญ่ขึ้นมา และในส่วนของ body ของกำไลค่ะจะสังเกตว่าใช้เพชรชนิดของ taper นะคะมาสลับสับหว่างเรียงกันแบบนี้ นี่คือสไตล์งานของต่างประเทศแท้ๆค่ะ ใช้แบบนี้ไม่ต้องกลัวซ้ำใครเลย ที่สำคัญอย่างที่หนูไอรินให้ดูนะคะว่าบานพับของกำไลจะไม่มีตัวล็อกนะคะ จะเป็นลักษณะสปริงอ้าเข้าอ้าออกแบบนี้ งานงดงามมากไม่สามารถเพิ่มลดไซส์ได้ค่ะส่วนขนาดของกำไลค่ะก็จะเป็นลักษณะรูปไข่หรือรูปรีนะคะรองรับข้อมือคนไทยหรือคนเอเชียมากเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่คนเอเชียเนี่ยจะท้องแขนไม่ได้ใหญ่เหมือนฝรั่งนะคะจะออกแนวกระดูกกว้างซะมากกว่าท้องแขนนี้ก็ไม่ได้เยอะมากสำหรับกำไลชิ้นนี้ค่ะเปอร์เซ็นต์ทองตรวจไว้อยู่ที่ 75.06% น้ำหนักชั่งไว้ 17.68 กรัมประดับด้วยเพชรน้ำ 98 ทุกเม็ดความสะอาดเป็น VS และเพชรรวมมีด้วยกัน 144 เม็ดไซส์ที่เล็กที่สุดก็คือช่วงที่ล้อมพลอยอยู่นะคะจะเป็นไซส์ครึ่งตังส่วนไซส์ที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในช่วงนี้จะมีตั้งแต่ 3-4 ตังครึ่งค่ะโดยรวมแล้วน้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ1กะรัต53 สตางค์สำหรับ blue sapphire 2 เม็ดนี้หรือไพลินซีลอนเผาเก่าทั้ง 2 เม็ดนี้แกะชั่งออกมาแล้วน้ำหนักมากถึง2กะรัต36 สตางค์ค่ะและมีหน้ากว้างกำไลนะคะเราจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งสำหรับ2หัวตรงนี้ค่ะ 3.1 เซนสำหรับวงในความกว้างยาวคือ 5.5 คูณ 4.5 เซนเห็นไหมคะลักษณะจะเป็นรูปไข่อย่างที่เรียนเดี๋ยวหนูไอรินจะใส่ให้ดูเวลาใส่ไปแล้วนะคะจะมีแบบความเท่ๆเวลาใช้เนี่ยหัวเขาจะไม่ติดกันมันทำให้ดูกว้างแล้วก็รองรับของคนที่ข้อมือขนาดอวบหน่อยใหญ่หน่อยค่ะฉะนั้นตัวนี้นะคะคนที่มีข้อมือเริ่มต้นที่6นิ้วครึ่งขึ้นไปถึงจะใส่ได้นะคะสูงสุดไม่เกิน 6.8 นิ้วค่ะถ้าสมมติ7นิ้วใส่ถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าอาจจะหายใจไม่ค่อยออกแน่นๆกระชับไปนิดนึงนะคะและในส่วนของกำไลชิ้นนี้หนูไอรินการันตีว่าพลอยเป็นพลอยธรรมชาติหมดเลยเป็นพลอยเผาเก่าถิ่นกำเนิดมาจากศรีลังกาด้วยส่งต่อราคาชิ้นนี้เพียงแค่ 135,999 บาทเท่านั้นเรียกว่าคุ้มหนักมากนะคะได้กำไลอันใหญ่ๆแบบนี้ทั้งเรือเลยแล้วดีไซน์ไม่ซ้ำใครมากๆเลยที่สำคัญนะคะพลอยสวยแล้วแบบดีก็ฝากไว้ให้พี่ๆชมนะคะทีนี้ค่ะเราจะมาดูในส่วนของสีเขียวอีกอันหนึ่งซึ่งเขียวต่อไปนี้ไม่ใช่มรกตแล้วแต่เป็นเขียวของ green sapphire ค่ะที่มีชื่อภาษาไทยเรียกว่าเขียวส่องว้าวเลยนะคะพอเห็นในกล้องนี่ว้าวเลยในส่วนของแบบนี้ดีจริงๆค่ะด้านข้างอะไรก็ดีไปหมดนะคะแบบเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างดีนะหนูไอรินมองว่าเป็นการที่ใช้สเกลของพลอยไว้ตรงกลาง middle ของกำไลนะคะแบบนี้ขอบบนล่างของกำไลก็จะมีการล้อมเพชรในลักษณะฝังล็อกชั้นในแล้วหุ้มยักขอบข้างนอกแล้วเข้าใจคิดค่ะว่าเอาเพชรประเภทของบาเกตนะคะมาเรียงร้อยกันชิดเลยไร้ช่องไฟเลยนะคะในส่วนของหน้าตัว center ก็มีการล้อมเพชรเม็ดกลม1ขั้นและใช้ taper ล้อมเป็นขอบระบายกระโปรงหรือปีกหมวกนั่นเองนะคะสวยงามเพราะว่ามีลักษณะเป็นคลื่นกำไลชิ้นนี้ด้านหลังมีการฉลุลายเป็นลวดลาย งานโบราณสวยงามค่ะ แล้วก็ท้องกำไลมีความหนาด้วย มาดูในส่วนของตัวล็อกกันบ้างนะคะ ตัวล็อกก็จะมีลิ้นสไลด์และหูค้างคาว 2 ชั้น จะเป็นลักษณะงานของ double lock ทีนี้ค่ะมาดูตัวพลอย center บ้างนะคะ เม็ดค่อนข้างใหญ่และสีดีเลย ก็จะเป็นสีเขียวที่ไม่ติดน้ำเงินมืดนะคะ เป็นสีเขียวเสมอกันทั้งก้อน งดงามเลยค่ะ ก้นพลอยนะคะ สมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีแตก เริ่มจากเปอร์เซ็นต์ทองเลยนะคะ เราตรวจทองได้ 75.04% น้ำหนักทองมากถึง 38.07 กรัมค่ะ มีเพชรประดับ 193 เม็ด น้ำหนักโดยประมาณอยู่ที่ 4 กะรัต 58 สตางค์ คุณภาพของเพชรโดยรวมจะเป็นน้ำ 97-98 ความสะอาดเป็น VS ค่ะ ในส่วนของพลอยที่มีเม็ดเล็กๆทั้งหมดนะคะ หนูไอรินก็แกะเอามาชั่งรวม 10 เม็ดน้ำหนัก 6 กะรัต 67 สตางค์ เม็ดยอดเม็ดนี้เม็ดเดียวเลยน้ำหนัก 8 กะรัต 97 สตางค์ รวมแล้วทั้งกำไลมีพลอยทั้งหมด 11 เม็ด น้ำหนักชั่งรวมคือ 15 กะรัต 64 สตางค์แน่สัดส่วนหน้ากว้างของกำไลและวัดเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งวัดได้ 2.4 เซนสำหรับวงในค่ะกำไลชิ้นนี้มีลักษณะสไตล์เป็นรูปไข่อีกแล้ว และตัวนี้ก็คือสามารถนะคะรองรับคนที่มีท้องแขนค่อนข้างใหญ่ได้เลย โดยกำไลชิ้นนี้วงในมีขนาด 5.5 เซนคูณด้วย 4.6 เซนซึ่งไซส์นี้นะคะรองรับคนที่มีข้อมือไม่ต่ำกว่า 6 นิ้วครึ่ง เรียกว่าถ้า 6 นิ้วครึ่งขึ้นไปจนถึงเกือบเกือบ 7 นิ้วใส่ได้ แล้วก็ใส่ได้สบายมากๆนะคะ เวลาใช้ขึ้นมาหนูไอรินจะให้ดูระยะว่าหน้ากำไลเนี่ยมันกว้าง 2.4 เซนฉะนั้นพี่ๆท่านใดนะคะที่ชอบของแกนแกลนข้อมือใหญ่พอสมควร เชื่อเถอะใส่ชิ้นนี้ได้หนูไอรินถ้าระยะตรงข้อมือเลยนะคะ จะใส่ข้อมือประมาณ 6 นิ้ว ตรงนี้น่าจะไปถึง 7 นิ้วได้นะคะ ถ้า 7 นิ้วแล้วครับก็มาขยายทองกันทีหลัง ส่งต่อราคาพิเศษนะอยู่ที่ 349,999 บาทเท่านั้น เชื่อว่าหลายท่านมีแหวนมีต่างหู อาจจะมีจี้กำไลเนี่ยหายากไม่ค่อยมีใครมีสร้อยคออีกนะคะ ฉะนั้นเก็บเซ็ตได้ก็เก็บไปเลย ถ้าขาดชิ้นนี้อยู่ให้มาตามหาที่หนูไอรินนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาดูรายการสุดท้ายแล้ว ซึ่งรายการสุดท้ายเนี่ยอุบไว้ให้เห็นชิ้นสุดท้าย เพราะว่ามันเป็นกำไลที่มีดีไซน์ไม่ซ้ำใครเลย นี่น่าจะเป็นชิ้นเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นการผลิตขึ้นมาแบบที่มีอันเดียว เพราะว่าเป็นงานออเดอร์แล้วยังใช้พลอยที่มีสีน้ำเงินของบ่อ พลอยกาญจนบุรีบวกกับเม็ดกลางเป็นไคยาไนท์ค่ะของพม่าเรามาดูรายละเอียดกันแบบครบๆเลยให้ดูความสวยงามก่อนนะคะในการที่เล่าเรื่องราวของตัวอัญมณีออกมาถ่ายทอดลงมาในชิ้นงานของเครื่องประดับชิ้นนี้มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะและพี่ๆสังเกตนะคะนี่คือลักษณะของงานขึ้นมือแม้กระทั่งหนามเตยเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะแต่นี่คือเสน่ห์ของเขาหนูไอรินจะชอบมากเวลาได้งานแบบนี้มาเราก็อยากสะสมนะเพชรสวยจัดๆค่ะสำหรับกำไลชิ้นนี้หนูไอรินตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วอีกทั้งพลอยไคยาไนท์นะคะเม็ดใหญ่เม็ดนี้มีสีเหมือนไพลินมากสายแรกก็คล้ายไพลินแค่คล้ายนะคะคล้ายกับพวกไพลินเมืองกาญพี่ๆเชื่อไหมคะว่าขอบบนล่างนะคะที่ฝังพลอยเม็ดเล็กๆพวกนี้อยู่เป็นไพลินของบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเราจะเห็นว่ามีเส้นสีเป็นเส้นสีและหน้าแฝดที่เป็นลักษณะสำคัญของพลอยเมืองกาญชัดเจนอีกทั้งนะคะเม็ดนี้ตีกดๆน้ำหนักไว้ประมาณสัก8กะรัตลักษณะงานแบบนี้หนูไอรินขออนุญาตไม่แกะนะคะเราอยากจะคงรักษาความเป็นงานขึ้นมือโดยที่หนามเตยของเขาเนี่ยค่ะมันดูเก๋ๆเขาตั้งใจนะคะเห็นไหมคะ เป็นลักษณะตีนเป็ดเนี่ยจับอยู่เนี่ยค่ะ ตีนเป็ดตีนห่านอะไรประมาณนี้นะคะจับอยู่สวยงามมากๆเปอร์เซ็นต์ทองตรวจสอบได้ 75.07% ตัวล็อกจะมีลิ้นสไลด์และบานพับเป็นสะพานงับนะคะเป็นหูเข็มขัดงับลงมาน้ำหนักของทองกำไลตัวนี้น้ำหนักทองเยอะจริงๆค่ะ 66.85 กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 80 เม็ด ซึ่งเพชรทั้งหมดเลยจะเป็นน้ำ 98-99% ความสะอาดเป็น VVS ส่วนใหญ่ มี VS ติดเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งหมด 80 เม็ดนะคะ เราตีกดๆน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 4 กะรัต 80 สตางค์ ในส่วนของไพลินทั้งหมด เม็ดกลางหนูไอรินตีกดๆไว้ว่าน้ำหนักขั้นต่ำเลยคือ 8 กะรัต และในส่วนของพลอยเจรไนจะเป็นไพลินเผาเก่าจากบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี แต่มีโอกาสเป็นพลอยดิบด้วยนะบางเม็ดนะคะ หนูไอรินดูแล้วมันอาจจะไม่ได้ผ่านความร้อนมาเลยก็ได้สำหรับในตัวของเม็ดเล็กค่ะ เรานับได้ 36 เม็ด ซึ่ง 36 เม็ดตรงนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 35 กะรัต จริงๆแล้วไซส์ของเขาเนี่ยเป็นเม็ดที่เกิน 1 กะรัตทุกเม็ดเลย หนูไอรินตีกดๆไปงั้นแหละนะคะ จะได้เกินเยอะๆให้พี่ๆสบายใจ ฉะนั้นนะคะทั้งหมดนี้พลอยจะมีอยู่ 37 เม็ด เราตีประเมินเอาไว้นะคะว่าน้ำหนักพลอยทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 43 กะรัตค่ะ หน้ากว้างของกำไลชิ้นนี้มีระยะมากถึง 3.3 เซน ระยะของกำไลนะคะ มีขนาด 5.5 คูณ 5.6 ข้อมือที่ใช้ตัวนี้แล้วสวย ขออนุญาตขอคนข้อมือใหญ่ไปเลย ข้อมือที่มีขนาดมากกว่า 6.7 นิ้วไปถึงประมาณ 7.2 นิ้วใส่ตัวนี้ได้แล้วสวยด้วย หน้าเขาใหญ่มากนะคะ 3.3 เซน หน้าใหญ่มาก เวลาใช้แล้วมันจะมีความกระชับขึ้นไปอีก คนที่มีท้องแขนเยอะๆก็ใส่ชิ้นนี้ได้ เดี๋ยวหนูไอรินแอบใส่ให้ดูนิดนึงเนี่ยเกือบจะหลุดมือนะคะ ใใส่แล้วไหลมาถึงตรงนี้เลย ฉะนั้นถ้าข้อมือ 6 นิ้วครึ่งยังถือว่าหลวมเลยนะคะ ควรจะ start up ที่ข้อมือประมาณ 6.7 นิ้วไปถึง 7.2 นิ้วได้สบายเลย สวยงามค่ะ ไม่ต้องกลัวซ้ำ และต้องเรียนว่าถึงแม้ว่าเม็ดกลางอะค่ะจะเป็น kyanite แต่เป็น kyanite ที่มีคุณภาพสูงมากคือเทียบเท่าของไพริน ตัวนี้ถ้าใส่ออกงานสวยมากและจะดูราคาเป็น 8-9 แสน วันนี้นะคะหนูไอรินตั้งใจเอามาเสิร์ฟกันราคาหลุดจำนำและทำใบรับรองพลอยให้ฟรีอีกหนึ่งเล่มการันตีว่าที่เห็นตรงนี้เป็นพลอยธรรมชาติทุกเม็ดค่ะขออนุญาตส่งต่อราคาเพียง 335,999 บาท ในส่วนของทองก็คือไปไกลแล้วว่า4 บาทกว่านะคะ ทองก็ปาเข้าไปประมาณ 150,000 160,000แล้ว ฉะนั้นตัวนี้ถ้าใครที่ดูอยู่รีบตัดสินใจเลยนะคะ การันตีเลยว่ากำไลทุกชิ้นที่นำมารีวิวในคลิปนี้ เป็นชิ้นที่คู่ควรกับการใช้งานและเก็บเป็นมรดกจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชิ้นนี้ก็ดีที่เป็นไพลินกับ kyanite เม็ดใหญ่ มรกตที่มีสีสวยดุดัน ทับทิมสยามและพม่า Pigeon Blood ซีลอน เผาเก่า 2 หัวเม็ดใหญ่ๆ 1 กะรัตกว่า และสุดท้ายคือเขียวส่องที่นับวันยิ่งเหลือน้อยเข้าไปทุกทีนะคะ เราครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว สินค้าทุกรายการจะทำใบรับรองพลอยให้ 1 เล่มการันตีตามที่พูดทุกอย่าง ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าอยู่ข้างล่างทั้งหมดแล้ว พี่ๆท่านใดตัดสินใจได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากมาชมสินค้าหรืออยากเยี่ยมชมโรงงานก็ยินดีเลยนะคะ เชิญทักเพิ่มเพื่อนใน Line Official ของเรานะคะ ใน Line Official จะมี Rich Menu และจะมี Google Map นำทางมาที่โรงงานเลย ใครมาไม่ถูกก็กด Google Map ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ